สวัสดีครับ กลับมาพบกันต่อนะครับ เมื่อกี้พักเบรกไปนะครับ เพราะว่าผมอาจจะว่าคุยสดนั่นแหละ แต่ว่าถ้าคุยกันแบบว่าต่อเนื่องยาวๆใช่ไหม เราก็จะแบบพักเบรกบ้างนะครับ ตรงนี้ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามกันมาก็ปีกว่าแล้วนะครับ กับในการทำคลิปในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับ การวิเคราะห์ดวงดาว ความเป็นไป หลักของความหมายนะครับ ในความหมายของดวงดาวและของภพนะฮะตรงนี้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย ดาวดวงหนึ่งอยู่ในราศีนะครับราศีหนึ่งลองนึกว่าลองคิดตามนะครับว่า จริงๆมันก็กว้างนะครับมันก็กว้างมากนะครับ ในเรื่องขององศาหรือเรียกว่าในห้วงของ ดาวที่จะพาดผ่านแต่ละราศี นั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับ ก็แฟนรายการก็ยังฟังเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณนะครับบางท่านก็เรียกว่า ขอไปเรื่อยๆอ่ะฟังกันแต่ละราศีนะครับตรงนี้เลยนั่นแหละครับผม เหมือนเดิมนะฮะเสียงผมจะชัดแจ๋วไหมนะครับมาต่อกันเลยนะครับ ราศีพฤษ โทษทีราศีเมถุนนะครับจะข้ามไปอีกแล้วจะถอยไปอีกแล้วนะ เมถุนคนคู่นะครับเรานึกภาพของราศีเมถุนคนคู่นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมของชาวราศีเมถุนนะครับ ดาวราศีคนคู่ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับตำแหน่งที่เห็นอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ วันนี้นะครับที่ผมอธิบายอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะสืบเนื่องไปในช่วงของมิถุนายนไปเลยนะครับผม เมถุนคนคู่ของเรานะครับ เมถุนตำแหน่งของท่านอยู่นี่นะครับ ดาวพุธท่านอยู่ตำแหน่งนี้นะฮะ ฟังดูแล้วก็จะบุญภพวินาศท่านนะครับและมีดาวอาทิตย์ด้วยนะครับผมให้กับท่านนะครับ ช่วงระยะนี้นะครับ ของเดือนพฤษภาคมสังเกตว่าทั้งดาวพุธและดาวอาทิตย์ดูอยู่ในภพวินาศนะฮะ ก็จะมีคำว่าอะไรเอ่ยนะฮะ หนึ่ง เสียหายนะ ซ่อมแซมชำรุดนะฮะ14นี่จะเป็นความหมายอะไรนะหนึ่งอิเล็กทรอนิกส์นะอาจจะเป็นมือถืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงก็ได้พอพูดนี่คือการได้ยินได้พูดได้ฟังนะครับในเรื่องของระบบเครื่องเสียงภายในบ้านหรือไฟฟ้านะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างนี้ได้เป็นต้นในความหมายของสุขภาพแหละครับก็หนึ่งในเรื่องของ สายตานะฮะความเครียดนะฮะ ใช้สมองหนักหน่อยช่วงระยะนี้ของอิทธิพลดาวพุธที่โคจรอยู่นะครับ ดาวพุธจะย้าย นะครับผมก็คือในช่วงของวันที่ 25 นะครับของชาวราศีเมถุนนะฮะ หลังจากนั้นดาวพุธก็มาอยู่ในตำแหน่งตัวชะตานะครับ นี่ สังเกตว่า ช่วงนี้นะครับ ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นลาภะนะครับ ช่วงเนี้ย บางท่านเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภนะครับช่วงระยะนี้มีเกณฑ์ได้ลาภนะชาวราศีเมถุนนะครับที่คุณดาวจันทร์ท่าน แล้ว <coughs> ดาวเจ้าเรือนการเงินจะดีขึ้นหรือเปล่า นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดปฏิทินในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วงเดือนไหนให้สังเกตกันดีๆนะครับ วันที่นะครับวันนี้20นะฮะ ดาวจันทร์นะครับจะโคจร ย้ายไปสู่ราศีพฤษภนะฮะวันที่22นะครับผม ยังไม่ค่อยดีนะฮะช่วงนั้นมีเรื่องใช้จ่ายเงินทองแน่นอนดาวจันทร์อยู่ในภพ วินาศกับเรานะฮะอาจจะมีการซ่อมแซมนะฮะ นะครับผม นะครับเมถุนนะครับรอก่อนนะครับแฟนรายการเดี๋ยวผมจะรันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้บวกกับผมช่วงนี้ว่างรอบดึกกันเลยนะฮะ จะให้ดีนะฮะ ดาวจันทร์นะฮะต้องไปสู่ราศี นะฮะเมถุนเนี่ยคือวันที่25นะครับดาวจันทร์วันที่25นั้นหมายความว่า25 26เนี่ย ค่อนข้างจะดีในเรื่องการเงินของตัวท่านนะฮะ ค่อนข้างที่จะดีนะครับให้สังเกตช่วงระยะนั้นไปเลยนะครับ ของตัวท่าน วันที่25ดาวพุธก็อยู่นี่ดาวจันทร์ก็อยู่ที่นี่นะครับดาวจันทร์เป็นเจ้าเรือนเกษตรทำให้ ด้านการเงินเนี่ยจะมีความหมายที่ดีกับตัวท่านนะครับ สังเกตดีๆนะฮะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ที่สู่ภพวินาศเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมฮะช่วงระยะนั้นเนี่ย ของตัวท่านนะครับ แล้วดาวศุกร์กุมท่านด้วยนะฮะ สังเกตความหมายภพถ้าเรามองดูโดยดวงดาวนะฮะ ดาวคู่ครองเนี่ย กับดาวเสาร์ใช่ไหมฮะ บางท่านกับเรื่องความรักนะครับ หนึ่งความรัก สองหุ้นส่วน หัวข้อนี้จะเป็นหลักๆใหญ่ๆนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับ ถ้ามองด้านดี นะครับ มองด้านดีคือว่าดาวคู่ครองล่ะ ก็เป็นเรื่อง การทำงานร่วมกันหรือเรียกว่า ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะฮะเป็นข้อที่ดีนะครับ แล้ว บางท่านกับเรื่องความรักนะครับ ที่เกิดปัญหากันไปนะครับ หรือยังไม่จบสิ้นกันนะครับอาจจะเป็นแบบว่า ยังคาราคาซังกันอยู่ นะครับกับเรื่องความรัก ส่วนใหญ่แล้วเมถุนนี่จะไม่ค่อย เรื่องความรักหลักๆนะครับ ทำให้ ดาวสองดวงนี้กำลังเกิดการถอยมาเรื่อยๆนะครับ บางท่านคิดว่าจบไปแล้วเนี่ย ยังไม่จบได้นะครับชาวราศีเมถุนนะครับผมตรงนี้เลย นะครับ พอเข้าสู่ในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับ ช่วงนั้นดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์พักนะฮะ ดาวพุธ มนนะมนในที่นี้นี่เขาเรียกว่า เปรียบเทียบนะครับว่าดาวดวงนี้กำลังเหมือนเรา ว่ายในน้ำนะฮะ ก็วนอยู่อย่างนั้นนะฮะไม่ได้ไปไหนนะฮะพายเรือวนอยู่นะครับสภาพตอนนี้ทำให้ชาวราศีเมถุน มีความคิดในช่วงนี้นั้นในเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ตัวเจ้าตาเนี่ย คิดเอาไว้แล้วก็มีเรื่อง ไม่เปิดเผยนะครับเก็บงำเอาไว้ที่เราได้ทำมันลงไปนะฮะ เพราะว่า มีดาวปัจจัยหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้ชาวราศีเมถุน หลงผิดได้นะครับเพราะว่าดาวราหูท่าน นะฮะที่มากลุ่มตัวท่านอยู่นะฮะช่วงระยะนั้นเห็นไหมครับผมเปรียบเทียบเหมือนก้อนเมฆดำที่บดบังช่วงระยะนั้นให้กับคุณได้เหมือนกันนะครับ แล้ว ถ้าหัวข้ออย่างนี้ดาวราหูเนี่ยกลุ่มปุ๊บมาระวังมีความกันได้แล้วก็ ในเรื่องการที่เขาคิดว่าดีกับคุณหรือเปล่าหรือว่ามาหลงมาหลอกเราเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยทำให้คุณแบบว่าสับสนได้นะครับตรงนี้เหมือนกัน ชาวราศีเมถุนนะครับ ของคุณ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับ พอเข้าวันจันทร์ที่8นะครับดาวศุกร์ที่พักอยู่ใช่ไหมครับผม ถอย แทนที่จะเดินหน้าหรือจะไปต่อใช่ไหม ถอยมา อยู่วินาศ ฟังดูแล้วในเรื่องของดาวศุกร์ใช่ไหมดาวศุกร์เนี่ย วินาศปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรบ้างล่ะ หนึ่งการใช้จ่าย และก็ฟุ่มเฟือยได้เหมือนกันนะครับนี่คือดาวศุกร์สอง ตีโกนนะฮะตีโกนแน่นอน สัมพันธ์กับดาวทั้งดาวคู่ครองนะครับ บางคราวกับเรื่องความรักยังไม่จบสิ้นกันด้วยฮะนี่ดาวศุกร์อยู่หลังบ้านนะฮะ อันนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะมาดูสเต็ปต่อไปนะฮะ ดาวศุกร์ย้ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับดาวเกตก็ย้ายตามมาด้วยอยู่ราศี มีนเกตอยู่ภพงานนะฮะ งานสัมพันธ์กับ ดาวพฤหัส ก็คือกับผู้ร่วมงาน กับคนรักหรือเพศตรงข้ามนะครับ อันนี้จะแนวแบบว่าอะไรนะครับหนึ่ง ทำงานร่วมกันแล้วก็มาชงมาชอบหรือหลงไหล นะฮะมีความหมายโทนนี้เลยนะฮะชาวราศีเมถุนเกิด ความรักร่วมกันหรือทำร่วมกันแล้วจะเกิดความรักที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะนั้นนะฮะของตัวท่าน เดี๋ยวจะดูต่อนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงดวงดาวไปเรื่อยๆทำไมผมพูดอย่างนั้นนะฮะมันจะเหมือนแบบเราก็วางหมากไว้แล้วดาวจะเกิดการวางหมากไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับผม หลังจากที่ดาวย้ายไปแล้วใช่ไหมครับว่า ดาวย้ายนี่คือดาวถอยใช่ไหมฮะดาวเกตนะครับ พอเข้านะครับ <coughs> วันอังคารที่16นะครับอาทิตย์ย้าย อังคารย้ายนะอาทิตย์ย้ายและอังคารย้ายนะครับ อาทิตย์ย้ายมานะ อังคารย้ายตามมาด้วยนะครับ อังคารนะครับอยู่ในภพการงานท่านแล้วนะ ภพการงานท่านด้วยนะครับ แล้วก็เป็นภพลาภะด้วยนะครับ ภพลาภะ นะครับ อังคารเป็นเจ้าเรือนแห่งลาภะด้วยนะครับ อยู่ในภพการงานนะฮะ39ของดาวพฤหัสราศีมีนมีนอยู่นี่แน่นอนใช่ไหมฮะ เนื้อเรื่องจะเกิดการสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะ ไม่ทราบว่าท่านได้ทำงานร่วมกันหรือเกิด ความชอบซึ่งกันอย่างเงี้ยหรือคนมาแอบชอบแอบรักอะไรเงี้ยในความหมายนั้น ของชาวราศีเมถุนนะฮะของช่วงระยะเวลานั้นนะครับ ของคุณนะฮะสังเกตดีๆนะฮะดาวที่กำลังย้ายอยู่วันที่16นะฮะ แต่ปัจจัยหนึ่งนี่แหละที่เป็นตัว เรียกว่าจะเกิดผลนะครับจะเกิดผลในที่นี้เพราะว่า ทั้งดาวพุธใช่ไหมครับดาวราหูที่กุมอยู่กับดาวพุธใช่ไหมช่วงนี้ดาวพุธเนี่ยที่ผมบอกไปกำลังแบบ ไม่นิ่งนั้นความคิดความอ่านบางทีเกิดสับสนหรือกำลังคุ้นคิด นะฮะหรือไม่เป็นตัวตัวเองนี่เป็นต้นนะฮะช่วงระยะนั้น ของชาวราศีเมถุนนะครับของคุณเลย นะฮะเพราะว่า พุธวันที่21คือวันอาทิตย์นะครับ ดาวพุธถอยมา เจอกับดาวศุกร์ที่อยู่หลังบ้าน นะหลังบ้านนี้ผมจะใช้ศัพท์อะไรรู้ไหมครับผม มีลูกค้านะฮะดาวศุกร์อยู่วินาศ ก็คือความหมายเนี่ย ความรักของคุณดาวพื้นเดิมนะฮะ จะมีความรักทีเนี่ย ต้องเก็บงำก่อนไม่เปิดเผย นะฮะ มันเหมือนเรียกว่าความรักที่แบบ หลบๆซ่อนๆหรือว่านินจา นะฮะ ดาวพุธที่ไม่นิ่ง ก็ถอยไปเจอดาวศุกร์ นะดาวศุกร์ของเขาเห็นไหมศุกร์เนี่ยแอบอยู่นะ ศุกร์แอบไม่พอเมถุนดาวพุธก็ไปแจมด้วยดิเห็นไหมแทนที่จะไปข้างหน้าต่อไม่ปฏิบัติต่อกันนะ เมถุนจะไม่ปฏิบัติต่อ แต่เมถุนก็ <laughs> เป็นใจไปด้วย นะฮะเรื่องความรักเห็นไหมฮะ เป็นใจไปด้วยนะครับให้กับท่านในช่วงระยะนี้ก็ ท่านช่วงนี้ก็เรียกว่าอะไรล่ะ คิดดีๆหรือตึกตองดีๆนะครับในเรื่องของความรักอาจจะมีความว่าไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือ ให้กับตัวท่านได้นะครับตรงนี้แต่ในเรื่องของการงาน ก็สัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของภพลาภะนะครับตรงนี้ก่อนทำให้ ผู้ใหญ่ นะ หรือเพศตรงข้าม ที่ ดูแลปกครองเรา ค่อนข้างที่จะดี ประเด็นนี้ได้นะครับแต่ปัจจัยจะมาสัมพันธ์ในเรื่องของการงานและกับความรักเข้ามาได้นะครับตรงนี้เลยชาวราศีเมถุนในช่วงของมิถุนายนนะครับของตัวท่าน เนี่ยนะครับ ไม่มีข้อความเลยแฟนรายการนะครับฟังอยู่นะครับ นั้นหัวข้อนี้จะไปโฟกัสเรื่องอย่างนี้แนวๆนี้ทั้งนั้นเลยกับชาวราศีเมถุนนะครับของตัวท่าน สังเกต พุธกับศุกร์เนี่ยเห็นไหมครับยังไม่ปกตินะฮะนั้นช่วงที่ไม่ปกติเนี่ยอยากให้คุณ อย่าเพิ่งทำอะไร นะครับอย่าเพิ่งทำอะไรที่ คิดว่าเสี่ยง นะครับ คิดว่าเสี่ยงพูดง่ายๆนะครับเพราะว่าทั้งดาวศุกร์กับดาวพุธไม่ได้นิ่งนะครับ แล้วก็อยู่ในภพที่ไม่ค่อยดีนะครับในความหมายนั้นนะครับผมหนึ่งความหมายนะครับ แต่ในความหมายนี้ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งนะลองมองอีกมุมหนึ่งในมุมอีกมุมหนึ่งนะฮะ อีกมุมหนึ่งนะครับก็หมายความว่า ศุกร์วินาศสุภยายะ ทำสวย นะฮะเมถุนช่วงนี้จะไปทำสวย อันนี้ประเด็นนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าต้องมีการไปทำสวยความงามอะไรอย่างเงี้ย นี่คือการรักษาตัวการดูแล อันนี้ก็ใช่หัวข้อนี้ได้เห็นไหมครับผมตรงนี้นะครับ เรามองว่าความเสียที่เป็นผลที่ให้คุณกลับมานั่นแหละครับผมตรงนี้แหละครับ นั่นช่วงของมิถุนายนจะเนื้อเรื่อง ราวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านกำลังตัดสินใจและทำอะไรลงไปเอางี้ก่อนนะครับ ในเมื่อแย่ก็ต้องมีดีนะฮะสังเกตว่าจะดีในช่วงระยะไหนนะฮะ มิถุนาใช่ไหมครับผม คุณก็ไปรออีกเดือนหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะดาวยังไม่โคจรไปอยู่ กลับมาตัวตนคุณอีกครั้งหนึ่งก็เปรียบเทียบว่า ไม่ปกติตัวเจ้าตาเนี่ยจะเกิดการไม่ปกติแล้วถ้าดาวกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยกลับมาอีกแล้วกลับมาคิดได้นะฮะบางทีช่วงนั้นแบบ ไม่รู้อะไรเข้ามาโดนใจนะครับช่วงนั้นนะ ดาวพุธกลับมาอีกรอบหนึ่งดาวศุกร์มาอีกรอบหนึ่งนะเดินให้ปกตินะครับก็จะมีผลกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับของตัวคุณ นะครับผม แล้วกรกฎา กรกฎาสิงหาเนี่ยจะค่อนข้างจะไปที่ดีหมดแล้วนะครับชาวราศีเมถุนเพราะดาวทุกดวงเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าคุณหมดเอ๊ะอยู่ตรงหน้าคืออะไรนะ อยู่ตรงหน้าก็เปรียบเทียบว่าถ้าตัวคุณอยู่ตรงนี้ ภพของคุณก็เป็นภพแห่งการเมืองข้างหน้ามันจะเกิดเรียงกันไปนะฮะมันจะมีอะไร เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องเงินรายได้ที่จะตามมาในข้างหน้านี้นะฮะแต่ขอให้ใจเย็นกันก่อนนะฮะและยิ่งสอดคล้องกันไปด้วยนะครับว่าดาวอังคารต้องเป็นเกษตรลาภะเขาด้วยเห็นไหมครับผมนี่ถ้าเรามองสเต็ปในความหมายในเมื่อมีไม่ดีก็ต้องมีดีนะครับในเรื่องของดวงดาวขอให้ฟันฝ่าแล้วก็ ใช้เวลาเนี่ยเป็นเครื่องคลี่คลายว่าจังหวะนะครับเป็นเครื่องจังหวะด้วยเหมือนกันนะฮะเรารู้ว่า เขาประกาศเตือนนะฮะมีคลื่นอย่างนี้นะฮะ มีพายุท่านอาจจะเตรียมตัวป้องกันได้นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนั่นแหละครับชาวราศีเมถุนนะครับผมตรงนี้ อ่ะไปแล้วนะฮะเมถุนคนคู่ของเรานะครับอนาคตก็เริ่มความรักจะต้องกลับมาอีกแน่นอนเพราะดาวเสาร์กับดาวพฤหัสจะถอยกลับมาอีกรอบนะครับของตัวคุณในช่วงของกลางเดือนมิถุนาด้วยกลางเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับอันนี้พูดเผื่อไว้เลย นะครับผมตรงนี้ อ่ะ ข้อความไม่มีนะฮะเดี๋ยวผมจะพักเบรกต่อหนึ่งด้วยวันนี้ยาว นะฮะจนให้ผมแบบหมดแรงแล้วกันนะครับ ผมพักเบรกก่อนเดี๋ยวมาเจออีก ราศีกรกฎ นะเป็นยังไงบ้างนะครับแฟนรายการขอให้ผมพักเบรกก่อนนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนนะครับแล้วก็ขอให้ฟันฝ่าไปได้นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ ขอตัวลาก่อนนะฮะสวัสดีครับอีก5 นาทีเจอกันนะครับผม